สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับฮานอย vip นี้ก็จะมีทุกวันนะครับออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับถึงหนึ่งทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับเราก็มาชมกันเลยดีกว่านะอ่าค่อยรวดเร็วดี เพราะว่าเป็นหวัด เมื่อกี้ไปนอนรอบหนึ่งแล้วขึ้นมาก็ค่อยยังชั่วหน่อยแต่ก็ยังเป็นอยู่ ต้องกินน้ำอุ่นก็ไม่ได้ไอเนี่ยนะ มาชมกันเลยนะครับเด่นนะครับเด่นนะ เจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่แปดกับเก้านะครับรองกับเจ็ดนะเพราะฟันธงที่เก้านะครับตามนี้นะครับเจ็ดแปดเก้าคู่ของเขาก็คือสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสี่ห้าหกนะครับ สามแปดสามแปดสี่แปดแปดห้าแปดหกเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะครับไปกลับเลยนะจุดเน้นส่วนเจ็ดในตัวรองนะครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับตามนี้นะครับส่วนชุดบินก็ตามนี้นะครับเจ็ดใครชอบก็เอามาแทรกใส่ด้วยได้นะครับส่วนตัวรูดตัววิ่งเน้นที่แปดกับเก้านะครับขอฟันธงที่เก้านะเก้านะครับส่วนตัวรองก็คือเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับรูดวิ่งนะครับเป็นหลักนะ เน้นที่เก้ากับแปดนะครับเป็นหลักนะครับเก้ากับแปด ส่วนตัวเจาะนี่ขอเน้นที่ อืม สามสี่ห้านะครับข้างหน้านะครับเอาข้างหน้านะแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับเช่นเดียวกันนะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งมากกว่านะอ่าประมาณนี้นะครับ เน้นที่เก้านะครับเก้านะเป็นหลักนะครับตามนี้นะครับอ่า ฮานอย vip ออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยลุมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะครับด่วนๆเลยนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ